เรามาที่หนังที่ผมว่าหลายคน ใฝ่ฝันว่ามันจะมีภาคต่อจริงๆฮะ Alita Battle Angel นั่นเองครับ Alita Battle Angel เนี่ยเป็นงานที่ต้องถือเป็นงานในฝันของเจมส์คาเมรอนครับผู้ชายในภาพด้านซ้ายมือคนแก่ๆคือเจมส์คาเมรอนนะครับแกตั้งต้นโปรเจกต์ Alita Battle Angel เนี่ยมาพร้อมๆกับอวตารนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายแกไม่รู้ยังไงฮะไปทำอวตารก่อนแล้วก็ดองอลิตาเอาไว้ทำไปทำมาไม่ได้ทำฮะเพราะว่ามัวแต่ทำอวตารก็เลยยกโปรเจกต์ Battle Angel เนี่ย Alita Battle Angel เนี่ยให้โรเบิร์ตโรดริเกซครับมาเป็นผู้กำกับนะครับแล้วก็ตัวหนังอ่ะผมว่าทำออกมาไม่ขี้เหร่ครับแต่ว่ามันคงไม่โดนพอครับเพราะว่าตัวหนังใช้เงินเยอะมากพอหนังใช้เงินเยอะเนี่ยแล้วมันได้กำไรไม่เยอะพอเนี่ยเขาก็เลยตังขิดตะขวงใจที่จะทำภาคต่อครับดังนั้นไอประเด็นเรื่อง Alita Battle Angel จะมีภาคต่อหรือไม่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดคุยกันมาโดยตลอดครับล่าสุดพอดีว่าคุณโรเบิร์ตโรดริเกซเนี่ยเขามามีงานใหม่ครับเขาก็เลยออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะครับหลังจากที่แฟนคลับถามเรื่อง Alita Battle Angel ภาค 2 มาโดยตลอดครับไอ้ถามภาค 2 เนี่ยมันมีประเด็นนะและประเด็นมันชัดด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนภาค 1 มันมีการปูตัวละครเอาไว้เยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครของมิเชลโรดริเกซนะครับชื่อว่าเกลดาเนี่ยเป็นไซบอร์กเคยร่วมรบกับอลิตาเป็นเหมือนเพื่อนในอดีตนะครับตัวละครเกลดาเนี่ยโผล่มาเป็น flashback ในอลิตาภาคแรก แล้วเราก็อยากจะรู้ว่าโอ้โหตัวนี้มันน่าจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะนอกจากนั้นก็มีการปูไว้อื่นๆอีกมากมายครับนี่ก็สำคัญไอโนวา ถ้าใครอ่านการ์ตูนเห็นแค่นี้กรี๊ดเลยฮะเพราะว่าไอโนวาเป็นตัวร้ายที่เลวมากชั่วมากมันยังไม่ได้มีบทอะไรเลยแม้แต่น้อยครับแล้วพอโผล่มาว่าโอ้ยคนที่จะมารับบทเป็นโนวาเป็นเอ็ดเวิร์ดนอร์ตันมันจะต้องเจ๋งแน่ๆเลยนี่คือหนึ่งตะกอนฮะยิ่งไปกว่านั้นก็มีจาชูกันด้วย จาชูกันเนี่ยเป็นแชมป์เขาเรียกว่าแชมป์มอเตอร์บอลฮะมอเตอร์บอลคือไอเกมใส่สเก็ตแล้วก็เอาฟุตบอลเอาบอลเหล็กขว้างกันนะเนาะ จาชูกันเนี่ยเอานักแสดงใหญ่มาเล่นเอาไม่ใหญ่ๆแล้วก็เอาใจคอตนี่มาเล่นแล้วก็โผล่มาเป็นเหมือน Easter egg ในเรื่องนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานดังนั้นแล้วตะกอนเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายคนรู้สึกว่าแหม จะไม่ทำภาคต่อเชียวเหรอวะ โรเบิร์ตโรดริเกซนะครับออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Alita Battle Angel ครับหลังจากที่แกกำลังโปรโมทแล้วก็ถูกพูดถึงในฐานะคนที่ได้รับงานทำซีรีส์ Star Wars เรื่อง The Book of Boba Fett นะครับ แกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับแล้วก็โดนถามเรื่องอลิตาแกบอกว่าผมหวังว่าจะได้คะแนนจากการทำสิ่งต่างๆมากมายให้กับดิสนีย์นะครับเพราะตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าของ Fox แล้วครับแล้วในตอนนี้แหละเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถกระโดดสู่ภาคต่อของเรื่องนี้ได้ทั้งหมดแต่ตอนเนี้ยดิสนีย์เริ่มจะกำลังปล่อยของของ Fox มาทีละส่วนทีละส่วนแล้วครับพูดแบบนี้เหมือนเคาะกะลานะฮะโรเบิร์ตโรดริเกซครับเหมือนเคาะกะลาว่ามันยังมีหวังอยู่มันยังไม่ได้ปิดประตูการจะมีภาคต่อซะสิ้นเชิงนะฮะ ทุกคนก็หวังอย่างนั้นนะฮะโดยเฉพาะใครโดยเฉพาะกองทัพเนี่ยคะแนนมันก็ไม่ได้แย่นะ คะแนนมันก็คือกึ่งกึ่งกลางกลางๆคำวิจารณ์มันก็ 61 เต็ม100แต่คนดูชอบนะ คนดูให้ 92 นะ ทุนสร้างก็ประมาณ 200 ล้านได้มา 404 ล้าน มันก็ครึ่งเดียวมันก็ไม่ค่อยพอนะครับ คือมันใช้ตังค์เยอะไปหน่อย แฟนคลับอลิตาเนี่ยเขาไม่ลดละจริงๆนะฮะ ใครอยากจะเป็นแฟนที่ไปคอยผลักดันให้อลิตา Battle Angel มีภาคต่อเนี่ย ไปรวมกลุ่มกันภายใต้แฮชแท็กอลิตาอาร์มี่ได้นะครับเขามีกลุ่มกันอยู่ แล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะซาซาไปบ้างนะฮะ คิดว่า budget น่าจะหดหายฮะ เพราะทำงานใหญ่กันมาเยอะ อลิตาอาร์มี่เนี่ยเขามีการทำตั้งแต่ขึ้นบิลบอร์ดนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าฉันอยากดูภาคต่อ ก็มีทั้งจอยแคมเปญแล้วก็ทำบิลบอร์ดต่างๆนะฮะเพื่อรณรงค์เรื่องนี้หรือย้อนกลับไปอาจจะเล็กซะหน่อยนะฮะ แต่ว่าดูดีๆครับ มันคือเครื่องบินติดป้ายโฆษณาที่บินอยู่เหนืองานการประกาศรางวัลออสการ์แล้วก็ป้ายโฆษณานั้นเขียนว่า #Alita Sequel #Alita Army <laughs> เขาไม่ธรรมดาบอกแล้วกลุ่มนี้เนี่ย แต่ผมอะรวบรวมข้อมูลเรื่องนี้มาเยอะฮะ เรื่องของ แฟนคลับอยากดูภาคต่อ มีน้ำหนักพอไหมที่จะทำให้สตูดิโอตัดสินใจ เท่าที่ทำมานะครับ จากการวิเคราะห์ ไม่มีแม้แต่ครั้งเดียวที่สตูดิโอตัดสินใจขุดเอางานที่โดนดองไว้ ทำภาคต่อเพียงเพราะว่ามีกลุ่มแฟนคลับทำแคมเปญรณรงค์ จะมีที่แบบพอจะเหมาเหมาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นแคมเปญไอ้แซ็กสไนเดอร์ทำ Justice League Snyder Cut แหละครับ เราอาจจะพอตีขลุมได้คำโบราณมาก <laughs> เราจะพอตีขลุมได้ว่าอันนั้นน่ะ มันก็น่าจะใช่นะมันก็น่าจะใช่เป็นเพราะว่าแรงผลักดันจากแฟนคลับนะ แต่ว่า ผมเคยทำข้อมูลฮะ น้อยมากถึงไม่มีเลยครับ น้อยมากถึงไม่มีเลย แรงผลักดันของแฟนคลับที่ดันจนสตูดิโอตัดสินใจทำเพื่อเอาใจแฟนคลับโดยตรงเนี่ย น้อยมากๆครับ ดังนั้นก็ถามผมนะ ผมว่าโรเบิร์ตโรดริเกซพูดไปอย่างนั้นแหละ ผมว่าไม่น่ามีเลยครับ มันจะมาทำตอนนี้ก็สายเกินไปอ่ะ มันหลายปีแล้วครับ มันก็จืดจางไปหมดละ ถ้าจะทำก็ต้องตั้งต้นกันใหม่ ผมคิดแบบนั้นนะครับ ถ้าคิดว่าเนื้อเรื่องที่อยู่ในภาคต่อมันมีทีเด็ดรออยู่ น่าจะต้องตั้งต้นกันใหม่ครับ อาจจะไม่ได้ทำเป็นงานภาคต่อขนาดนั้นเลยทีเดียว อาจจะเอา set production ให้มันถูกหน่อย แล้วก็ทำออกมาให้ได้ โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงภาคหนึ่งเยอะก็ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ก็มาดูภาคนี้รู้เรื่องอยู่ดี แล้วก็ใช้ชื่อเป็นเรื่องใหม่ไปเลยเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ฮะ ถ้าเขาบีบ budget ได้ สิ่งที่จะรอดูได้ก็คือ เรารอดูว่าโปรเจกต์ที่ Fox ทำอ่ะ แล้วตอนนี้ดิสนีย์ซื้อมาแล้วอ่ะเขาจะทยอยปล่อยเมื่อไหร่เพราะว่าโอเคละอวตารมันปล่อยอยู่แล้วล่ะมันทำเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะอันอื่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอเลี่ยนอะไรพวกเนี้ยเขาจะทยอยปล่อยเมื่อไหร่ ดิสนีย์ก็คงต้องโฟกัสงานที่มันอยู่ในมือตัวเองชัดๆแล้วมันแบบว่าเห็นเนื้อเห็นหนังเห็นหน้าเห็นหลังก่อนนะครับดังนั้นไอ้โปรเจกต์ที่ซื้อมาจาก Fox ก็ใจเย็นๆค่อยๆทำกันไปแต่อย่างไรก็ตามคงต้องเริ่มจากโปรเจกต์ที่มันมีหวังก่อนนะครับ